เอาละฮะกลับเข้ามาอยู่กันต่อฮะกับ K-POP Station ครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับวง THE WIND ครับมาแล้วแฟนๆของ THE WIND ครับ เดี๋ยวทำความรู้จักกับน้องๆกันได้เลยนะฮะเจ็ดหนุ่มบอยแบนด์นะครับ ต้องบอกว่าน้องใหม่สดใสน่ารักกันมากนะครับ มีใครกันบ้างเดี๋ยวให้ทั้ง เจ็ด คนแนะนำแฟนๆทางบ้านได้เลยครับ เชิญครับ
자, 우선 자기소개 부탁드리겠습니다.
네, 우선 인사드리겠습니다. 둘, 셋!
안녕하세요, 더윈드입니다.
네, 한 분씩 먼저 각자 소개 부탁드립니다.
아, 저 네, 저부터 하겠습니다.
네.
안녕하세요. 저는 더윈드의 리더 메인 보컬을 맡고 있는 신재원이라고 합니다.
ชินจองวอนครับเป็น leader ครับผม
อ่าโอเคครับ leader วงครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
เอ้ยพูดไทยชัดอ่ะ
ผมเป็นคนไทยครับ
발음이 좋으시네요.
อ๋อสวัสดีครับ ธนาธรครับ
ครับผมสวัสดีทอนด้วย เรียกว่าเป็นเอ่อชื่อเล่นชื่อน้องทอนหรือธนาธรดีครับ
เป็นเรียกน้องทอนก็ได้ครับใช่เป็นชื่อ
อ๋อ
stage ครับ
อ๋อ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 ทอนสวัสดีด้วยนะครับผมนะครับอ่าท่านต่อไปครับ
ครับ
next
다음 분이요.
สวัสดีครับ 저는 더윈드의 집사 눈웃음이 매력적인 올라운더 김희수입니다.
อ่าคิมิซูเป็น all-rounder ครับผม
อืมครับด้านหลังครับผม
อ่ะ뒷분 각자 한 분씩 소개 부탁드립니다. 이쪽. 네.
아, 저부터.
네.
สวัสดีครับ 어, 저는 어, 저는 이제 더윈드에서 막내를 맡고 있- 막내 일을 맡고 있는 안차원이라고 합니다.
อันชางวอนครับเป็นเอ่อมักเน่ครับผมมักเน่เบอร์หนึ่งครับ
อ๋อมีมักเน่เบอร์หนึ่งด้วย
막내 일 호가 있네요.
อันยองมักเน่แต่แต่หน้าเขาดูเด็กมากเลยนะครับผม
근데 진짜 어려 보여요.
ครับ
네, 다음 분이요.
안녕하세요. 저는 더윈드 진짜 막내와 어, 잘생긴 비주얼을 맡고 있는 장준이라고 합니다.
อ่าชางยอนจุนครับเป็นเอ่อเป็น visual แล้วก็เป็นมักเน่แท้จริงครับ
อ๋อ นี่ของจริงของจริงนะครับ visual ของวงด้วย
아 그리고 비주얼이랑 진짜 막내네요. 예.
โอเคครับ
알겠습니다.
next ครับ
다음 분이요.
สวัสดีครับ 안녕하세요. 저는 더윈드의 브레인을 맡고 있는 박할찬이라고 합니다.
อ่าพัคคายูชันครับเป็นเอ่อเป็นมันสมองของวงครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นแบบว่าระบบของวงเลยทำงานอะไรต่างๆ
อ่าฮะ
ต้องผ่านคนนี้
어떻게 보면 이 그룹의 모든 시스템적인 거를 다 맡고 있는 부분이라고 할 수도 있겠네요. 예.
นะครับต้องผ่านคนนี้สุดท้ายครับ
아, 제 마지막 분입니다.
안녕하세요. 저는 더윈드에서 최장신과 댄스 부장을 맡고 있는 최한빈입니다.
อ่าเชวันบินครับเอ่อแดนเซอร์ครับผมเอ่อเน้น dance ครับ
เอา main dance main dance
ครับผมใช่
เต้นแบบจัดเต็มคนนี้เลย
아, 그럼 메인 모든 댄스는 이제 이쪽에서 요구를 하면 되겠네요.
เอ อเรียกได้เรียกได้ว่าเหมือนเป็น dance machine ของวงอย่างนี้ใช่ไหม
그러면 어떻게 보면 이 그룹의 댄서 machine인가요?
그죠?
เอ้ยอย่างนั้นเลย คือเต้นไม่มีเหนื่อย
그러면은 쉬지도 않고 힘들지도 않고 계속 추실 수 있나요?
어, 거기까지는 살짝.
ยังยังยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
แซวน้องเขาเล่นด้วย
농담입니다.
เอาล่ะ แล้ววงนี้นะครับ The Wind ครับคุณผู้ฟังครับ พี่โด่งบอกเลยว่าเขาจะมาระเบิดความมันนะครับ พร้อมกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้แล้วนะครับ ใครที่อยากจะไปดูน้องๆ The Wind นะครับ ไปสนุกกันได้ที่ Simple K Music Thailand ด้วยนะ แต่วันนี้ผมจะมาพาคุณผู้ชมนะครับรวมไปถึงผู้ฟังทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับน้องๆวงนี้กันหน่อยดีกว่า เริ่มจากอย่างที่พี่โด่งบอกมันมีในวงนี้ครับจะมี member คนหนึ่งเนี่ยที่พูดไทยชัดมากๆ นั่นก็คือน้องเขาคือเป็น member คนไทยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถามได้ไหมครับว่าเรามาอยู่วงนี้ได้ยังไงครับ น้องธนาธรครับ
อ๋อเอาจริงๆตอนแรกผมเหมือนไปแข่งร้องเพลงจีนอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็มีเหมือนพี่แมวมองเข้ามา
อืม อืม ครับผม อ่า
ทาบทามคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบลองดูไหม
อ่า อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับเคป๊อปอะไรอย่างเงี้ยมีสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบได้ลองออดิชั่นครับ
อ๋อ ครับ อืม
ใช่แล้วก็
แสดงว่าเหมือนเราก็ผ่านการออดิชั่นมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ทั้งร้องทั้งเต้นเลยปะ
ทั้งสองอย่างครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้แล้วเป็นไงต่อคือเข้ามาอยู่ในวงโดยการผ่านออดิชั่นมาเป็นเจ็ดหนุ่ม The Wind เลยหรือเปล่า
ก็ก็ผ่านเพื่อนๆหลาย ๆ คนมาแบบบางคนก็แบบยังขาดอะไรไปก็ต้องแบบเหมือน
อืม เติมกัน
ใช่ก็ต้องเหมือนหาคนใหม่มาอะไรเงี้ยก็
อืม
ผ่านหลาย ๆ คนมามากมายเลยครับ
เข้าใจแล้ว คือเหมือนผ่านการคัดเลือกผ่านการออดิชั่นจนแบบเหลือเจ็ดคนนี้คือเจ็ดคนสุดท้าย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ที่อ่าใช้คำว่า The Wind เนี่ยพี่โด่งอยากรู้ความหมายของชื่อวงของเรามันคืออะไรครับ The Wind
อ๋อ
더윈드 뜻이 무엇인지,
อืมอืมอืม
더윈드 그룹의 이름의 뜻이 무엇인지 예, 답변해 주실 수 있을까요?
음. เชิญครับ
더윈드는 이제 여러분들에게 솔솔 불어오는 한 줄기 바람처럼 많은 분들에게 위로와 희망을 드리고 싶다는 뜻을 담은 이름입니다.
อืม
อืมก็คือเป็นสายลมอะครับ เป็นสายลมที่พัดพาให้กับแฟนคลับหรือเอ่อผู้คนที่อยู่รอบๆเพื่อให้เป็นแบบเป็นกำลังใจให้กับเอ่อคนรอบข้างทุกคนครับผม
อ่า ครับ โอ้ โอ้อยู่กับวงนี้แล้วมันจะรู้สึกชื่นใจสดชื่นสบาย
그러면 이
ลมเย็นๆพัดผ่าน
그 멤버분들하고 계시면 이제 바람이 이게 은은하게 이게 스쳐 지나가니까 이제 좀 편안한 기분을 가질 수 있겠네요.
어,
아, 네네.
네.
ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วความรู้สึกความรู้สึกที่การได้เดบิวต์เป็นศิลปินของวงเนี้ย อย่างบรีเดอร์เองรู้สึกไงครับ กับการได้เดบิวต์เป็นศิลปิน
자, 리더로서 이 그룹에서 이게 데뷔를 하게 된 그 소감, 그 기 분이 어떤지
อืม
아,
궁금하다고 합니다.
어 쨌든 이, 뭐, 이 팀의 리더로서 조금 뭐 맡고 있는 좀 책임감도 있지만 사실은 뭐 친구들과 함께 좀 다 같이 재밌게 하고 싶은 일을 하는 게 좀 큰 것 같아요.
อืม
음.
그래서 뭔가 큰 부담감이라기보다는 조금 더 즐기면서 하는 것 같아요.
คือในฐานะ
อืม
leader เนี่ยคือมันต้องมีความรับผิดชอบสูงอยู่แล้วถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือในกลุ่มของเขาเนี่ยคือมันก็จะเป็นบรรยากาศที่สบายๆเป็นกันเองเป็นเพื่อนๆมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีความแบบว่าต้องเกรงหรือกลัวอะไรมากเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยสบายๆกันครับผม
ครับ อืมอืม อืม อืม อ๋อ เหมือนกับว่า friendly กันอยู่แล้ว ใช้คำนี้ภาษาไทยก็คือ friendly เป็นมิตรภาพกันอยู่แล้ว
보 통 이제 태국, 태국어, 아, 태국 사람들은 이제 friendly하다, 이제 친근 하다, 약간 이 런
네, 네. 네,
อ่า
느 낌인
네.
อ่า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 
거죠. 네, 좋습니다.
네.
อย่างนี้ เอ็ม ซี ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ต้องยินดีด้วยจริงๆ ที่พวกคุณเดบิวต์เป็นศิลปินแล้วปล่อยเหมือนแบบผลงานเดบิวต์ซิงเกิลแรกออกมาตอนนี้ หนึ่ง ล้านวิวแล้วนะครับโอ้โห
아, 이번에 데뷔곡이 예, 백만 뷰에 돌파를 했습니 다.
อ่าใช่ป่ะ ไอซ์แลนด์เนี่ยไอซ์แลนด์ทะลุล้านวิวแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
자, 데뷔곡 아일랜드 백만 뷰 돌파됐는데 그 부분 에 대한 소감 부탁드리겠습니다.
อืม
아,저 희 데뷔곡이 또 이렇게 좀 기간이 걸려서 백만 뷰를 달성하게 됐는데, 아, 달성하게 됐는데,
อืมอืม ครับ
네.
어쨌든 많은 분들의 성원이 있었기 때문에 이렇게 백만 뷰까지 달성할 수 있었던 것 같고, 그 후에 이제 수록곡도 많은 사랑을 받고 있어서,
อืม
여러 수록곡들도 많은 사랑을 받고 있어서 제가 또 아일랜드가 백만 뷰를 달성한 게 굉장히 저희한테는 큰 의미지 않나라는 생각이 듭니다.
อืม
อืมเพราะว่ามันเป็นเพลงเดบิวต์ด้วยแล้วคือคือกว่าจะเอ่อได้หนึ่งล้านวิวเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าความรักของแฟนๆที่เขามีให้กับพวกเขาก็ทำให้แบบว่าเออหนึ่งล้านวิวได้
อืม ครับ เออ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  โอ้ อ่าฮะ
แล้วก็มีเพลงอื่นๆอีกมากมายเนี่ยตอนนี้ก็เป็นให้ความสนใจแล้วก็ให้ความรักอยู่
ตามมา อืม
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยครับผม
โอ้โห ต้องขอบคุณแฟนๆ The Wind ด้วยนะครับ
음, 팬들 에게 감사 드립니다.
ที่อยู่ในไลฟ์กับพี่โด่งวันนี้ด้วย รวมไปถึงแฟนๆที่เข้าไปดูในยูในเพลงเพลงนี้ไอซ์แลนด์ของน้องๆ จนกระทั่งทะลุล้านวิวเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทะลุล้านวิวก็มีซิงเกิลที่สองตามมาอีก เพลงซิงเกิลที่สองนี้ใช้ว่า We Go We Go นี่คือเพลงนี้มีความหมายหรือว่าเอ่อเพลงนี้เล่าถึงอะไรบ้างครับ เพลงเพลงนี้
자, 그 리고 이제 아일랜드 이후에 다음 곡 We Go죠.
อืม
이 곡은 어떤 의미를 담겨 있는지.예.
เล่าถึง
그랬으면 좋겠습니다.
ใช่
Here we go
ใช่ มันเป็นเพลงแดนซ์แบบมัน up up tempo หน่อย We Go We Go มันจะเป็นเพลงสนุกสนานครับผมก็คือ
อ่า อ่า อ่า
enjoy กับแฟนๆได้อะไรเงี้ยครับผมใช่
อ๋อ คือเป็นเพลง entertain
อืม
We go here we go หรืออะไรประมาณนี้ คือสามารถ cheer up ต้องประมาณนี้ถูก
ใช่
약간 좀 약간 응원하는 노래죠.
ต้องไหม
이제 팬들한테 이제 좀 같이 좀 가 자
네, 같 이
아,
가
가
맞습
자.
자 고.
니다.
네.
ใช่
ใช่ก็คือแบบเชียร์ให้กับแฟนๆไปด้วยกันเราไปด้วยกัน
อ๋อ นี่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 นะครับ จะเป็นแบบคอนเซปต์เหมือนแบบกีฬาเนี่ย
음,
sport day อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
아, 스포츠 컨셉이네요. 약간 좀 예, 체육대회 같은 느낌이 드네요.
음.
음, 맞습니 다.
โอ้ประมาณนั้นนะครับคุณผู้ฟังครับสามารถดูกันได้ เอ็ม วี ตัวนี้ก็ปล่อยมาแล้วด้วย แต่ไหนๆ Dance Machine นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว We Go มันมีท่าเต้นไหมครับ
자, 댄스 머신 We Go
เออ We Go มีท่าเต้นไหม
We Go 안 무 보여주 세 요.
어,
오.
여기
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เออ
예.
ยังไงครับ We Go เขาเต้นยังไง
어, We Go 어떻게 추는 건가요?
아, 위고
เออ
저희 이제 포인트 안무가 있는데
예.
นี่
<laughs> 여기에 이제
อ่ามันเป็น point นะครับ
후렴 부분 들어가기 전에
เออ
ก่อนเข้าท่อนฮุกนะครับ
약간 좀 같이 신나게 노는 그 런 게
มันจะเป็น
อ่าฮะ
있어 가지고
enjoy แบบอ่ามา cheer up ด้วยกัน
한 번 보여드리겠습니다.
อ่าเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะลองเต้นได้นะครับ
กูอยากได้ เอ็มซี อยากได้
음.
เอ็มซีบอกอยากเห็นท่า
เดี๋ยวจะเล่นลองเต้นดู
cheer up ยังไงครับ
자, 어떻게 하시는 거 보여주세 요.
ทุกปุ๊บ
이게
예.
그 Make you move,
อึ๊บก็
make you move
อึ๊บ
발다리를 움직여 쭉 뻗은 하이웨이 지구 끝까지 약간 이런 느낌으로.
อ่ะก็จะเป็นบรรยากาศเพลงแบบนี้ครับผม
네.
โอ้ปรบมือด้วย โอ้ย เอ่ออยากจะไปเต้นเชียร์กับเอ่อ Dance Machine ของวงเลยครับผม
자, 이제 댄서 매친이랑 같이 머신이랑 같이 한번 이렇게 응원을 하고 싶네요.
เอ้ยแต่เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปซ้อมก่อนนะครับบอกน้องเลย
<laughs> 그래도 또 이제 엠씨분도 연습 시간이 필요하니까
ขออนุญาตขออนุญาตไปซ้อมหน้านี้ก่อน
한번 연습 먼저 해보시고.
เอาล่ะนี่คือความน่ารักของวงนะครับ แล้วก็ We Go ตอนนี้ปล่อยมาแล้วนะครับ ทะลุ สองจุดหก ล้านวิว
자, 위고도 예, 이백육십만 뷰 달성을 했습니다.
นี่ถือว่าเร็วแรงกว่าซิงเกิลแรกอีกนะครับ
네, 첫 번째 데뷔곡보다 좀 더 예, 빨리 달성을 하셨습니다.
อย่างนั้นเดี๋ยวขอถามนิดนึง ไหน ๆ มันทะลุแบบ สอง ล้านกว่าวิวแล้ว ในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับ พูดถึง เอ็ม วี ถ่ายทำยากไหมครับ
아, 그리고 이제 그 We Go 뮤비 촬영 과정에 관련돼서 좀 어려움이 있었는지 그리고 그 촬영 현장의 분위기가 어땠는지 궁금하시다고 합니다.
음.
아, 네. 어 <laughs>
엠비 เป็นไงบ้าง
저희가 뮤비 촬영을 일본 오키나와 가서 했는데 저희가 날씨가 되게 더웠는데 음, 그래도 더운 날씨에도 저희 멤버들이 다행히 텐션이 떨어지지 않고 열심히 해가지고 다 같이 뭔가 뭔가 으쌰으쌰 하는 분위기 때문에 다행히도 더운 날씨에 텐션 떨어지지 않고 열심히 했던 것 같습니다.
음. 아.
อืมเขาบอกว่า เอ็ม วี เนี่ยเขาไปถ่ายที่โอกินาวาที่ญี่ปุ่น
โอ้โอ้นี่เราอยู่ในนี้คือ Japan เหรอครับ
아, 그럼 저게 지금 일본인 거죠? 지금
아,
저 현장.
이거는 데뷔쇼.
네.
네네네. 저
현장은ถ่ายตอนเดบิวต์ครับผมแต่ว่าก็คือ เอ็ม วี นี้เนี่ยก็คือถ่ายในอากาศที่ร้อนมากๆในช่วงนั้นเนี่ยคือร้อนมากๆจริงๆแต่คือ
โอ้อากาศร้อน
member ทุกคนเนี่ยเขาก็พยายามฮึดๆสู้กันแบบเอ้ยเรามาทำทำด้วยกันแบบดีด้วยกันอะไรนี้นะแล้วแบบสุดท้ายมันก็เลยแบบออกมาดีครับผมก็เลยทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรเท่าไหร่ครับผม
เฮ้ยแต่ถ่ายทำออกมาภาพสวยมากบอกเขาหน่อยครับบรรยากาศสวยมากแล้วสีสวยมาก
와, 지금 이거 뮤비를 보면은 지금 색깔도 그렇고 전체적으로 되게 예쁘다고 합니다.
네, 아, 감사합니다.
ครับ
ครับ
ใช้เวลาในการถ่ายทำเนี่ยนานไหมครับ
이거 뮤비 촬영하는데 좀 길었나요? 한
อืม
며칠 걸렸나요?
저희가 이박 이박 삼 일이죠? 네, 이박 삼 일 동안
สามวันสองคืน
쓰리 데이.
Three day.
예.
สามวันสองคืน
이 박 삼 일 동안
โอ้ นี่คือ สาม วันเลยนะครับ ประมาณ สาม วัน สอง คืนนะ กับฉากต่างๆ เซตฉากต่างๆ รวมไปถึงบินไปถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่น
일본까지 가서 이렇게 촬영하는 과정에 삼박 이, 아니, 이박 삼 일이 걸렸습니다.
โอ้ถึงว่าสวยมากจริงสวยมากจริงรวมไปถึง
진짜 예쁩니다.
ลายเต้นของเขาด้วย ลายเต้นของวงสวยมาก
그리고 그 댄스 라인 이것도 진짜 너무 예뻐요.
아.
อืมเอาละฮะอยากให้หลาย ๆ คนนะครับ ได้ติดตามวงนี้มาก ๆ แต่อยากจะถามว่าถ้าเกิดผมถามในฐานะของ เอ็ม ซี เนี่ย คิดว่าเสน่ห์ของวง The Wind เนี่ย มันคืออะไรอ่า
자, 이제 그 더윈드의 매력이 무엇인가요?
ครับ
저 근데 매력 뭘?
อืม
우선
เสน่ห์ของพวกคุณคืออะไรครับ วง The Wind ครับ
더윈드의 매력은 무엇인가요?
어, 저희 더윈드의 매력은 제가 생각하기에 저희의
อืม
이제 청춘의 유스와 이제 십 대 티
약간 청년의 약간 그런 파워, 에너지, 그리고 약간 그런 좀, 예, 그쵸?
อืม
유스 같은 그런 느낌.
อย่างนั้นเลย
맞습니다.
아,
เออ ถูกต้องใช่ไหมครับ
맞나요?
แล้วถ้าเกิดถามต่อกำลังจะมีคอนเสิร์ตที่มาเล่นที่ประเทศไทยด้วย นี่มาเล่นครั้งแรกเลยหรือเปล่า
자, 그리고 이제 곧, 예, 태국에서 공연을 하게 될 텐데,
음.
태국의 공연이 처음이신 거죠?
네, 맞습니
อ่า
ใช่
다.
아, ใช่ครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยอย่างนี้ Simple K Music Thailand รู้สึกยังไงบ้างที่กำลังจะได้มาเจอแฟนๆชาวไทยแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
자, 이제 태국 팬들을 만나고 이제 요- 이번에 Simple K Music 의 공연에 참여하게 된
อืม
อืม
예, 그런 소감 한번 한 말씀 부탁드리겠습니다.
อ๋อก็ <laughs> ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเอ่อขอบคุณ
อือฮึ เชิญครับ เออ
Simple K Music Thailand ด้วยครับที่ได้ให้โอกาสพวกผมมาแสดงใน
ครับ อืม
รอบนี้ครับก็
อืม
เอาจริงๆ member ทุกคนแบบตื่นเต้นมากได้มาประเทศไทยรอบนี้ใช่แบบอยากมาลองกินอาหารไทย
อือฮึ อ่า
อยากกินพวกข้าวเหนียวมะม่วงอะไรพวกนี้ใช่
อุ้ย อุ้ยเขาเขารู้จักข้าวเหนียวมะม่วงด้วยเหรอเขาอยากลอง
รู้ครับ
망고밥 드 셨죠?
ชิมเหรอ
아, 망고 막.
แต่ว่าเมื่อวานชิมกันแล้วมามาถึงปุ๊บก็
เมื่อวานชิมกันแล้ว
어제 또 먹었다 고?
ชอบข้าวเหนียวมะม่วงกันไหมครับ
ชิมกันเลย
자, 망고밥 드셨는데 어떠셨나요? 좋았었나요? 맛있었나요?
어, 너무 너무 좋 았어 요.
어, 다 들, 다 들
อืม
อ่าอ่าอ่า
사실 은 뭐야, 한국에서는 밥이라고 하면 좀
อ่าฮะ
뭔가 디저트라기보다는 진짜로 식사에 가까,식 사가 많아서, 뭐 아닌 것도 있지만 식사가 많아서 사실 단 밥, 뭐
เออ เออ เออ
상상이 잘 안 됐었는데
음.
먹어보니 까 타나톤이 너무 좋아한다 그래서 왜 그런지 근데 이유를 알 것 같더라
ยังไง
เขาบอกว่าคือถ้าพูดถึงข้าวข้าวเหนียวเนี่ย
고요.
อ่าฮะ
คือมันรู้สึกว่าแบบมันต้องเป็นอาหารคาวมันไม่ใช่ของหวานเขาก็เขาก็เลยนึกภาพไม่ออกจริงๆแล้วน้องทอนอ่ะน้องทอนอ่ะบอกว่า
อืมนึกออกแล้วนึกออกแล้วเออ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  เออผมนึกออก อ่าฮะ
ไอเนี่ยมันอร่อยจริงๆนะของชอบจริงๆตอนแรกอะคือเขานึกภาพไม่ออกเลยแต่คือพอมากินปุ๊บเนี่ยอ่ะเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องทอนชอบขนาดนั้น
ครับ อ่า อ๋อ ตอนแรกนึกภาพเป็นแบบข้าวเหนียวแบบอาหารคาวอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอข้าวเหนียวมะม่วง
อ่า ใช่ ครับผม
โอ้ มันคือขนมหวานของเมืองไทยเรานี่แหละ
ใช่
ซึ่งอร่อยมาก แล้วหลายคนก็ได้ชิมกันแล้ว
ใช่ครับผม
อื ม นะครับ ของเราต่อ
ครับ
ของเราต่อ ต่อที่คอนเสิร์ตที่เราจะขึ้นแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวจะเจอ่แฟนๆนะ
ใช
แล้ววงนี้คือตื่นเต้นมากด้วย
ใช่
ขึ้นครั้งแรกด้วย ส่วนตัวเราเองรู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ เอาจริงๆเอาจริงๆผมก็ตื่นเต้นมากครับแบบ
เอามุมของเราเลย ต่อหน้า เออฮะ
ในรอบนี้เหมือนมาประเทศไทยเหมือนมาทำงานเป็นครั้งแรกในฐานะศิลปินของ
อืม
วง The Wind ใช่ครับก็เหมือนก็ดีใจแล้วก็เหมือนได้มาเจอแฟนๆชาวไทยด้วยแล้วก็แบบ
The Wind อือฮึ อืม อือฮึ
เหมือนมีโชว์แต่
จริงป่ะ จริงป่ะ
ใช่
โชว์เซอร์ไพรส์อะไรพี่โด่งบ้าง
อ๋อจริงๆ
จัดอะไรมาให้พวกเราได้
<laughs>
entertain บ้างสำหรับพวกเรา
อ๋อมีเตรียมเพลงที่จะโชว์ประมาณห้าเพลงครับแล้วก็แล้วก็มีโชว์พิเศษอีกหนึ่งเพลงแต่ขอ
อ่า อ่าอ่า เฮ้ย
อุบไว้ก่อนอะ
เฮ้ย หุย
<laughs> ใช่
หุยเนี่ยครับ มี special show ด้วยเหรอเนี่ย
어,
ต้องแบบ เดาเลยนะพี่ต้องเดาเลย
special 곡이 준 비돼 있군요. 이번 에 한번 기대해 보 겠습니다.
อาจจะเป็นแบบว่าเพลงที่เราคุ้นหูแล้วพวกเขาทั้งเจ็ดคนร้องให้เราฟังก็ได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้ เออ
<laughs>
เอาล่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
네, 스페셜 무대 기대하겠습니다.
ขนมก็กินแล้วมาเมืองไทยทั้งทีเพื่อนๆคนอื่นเขาพูดภาษาไทยกันได้ไหม
자, 아까 디 저트 얘기도
어
เออเออเออแต่ละคนพูดภาษาไทยกันบ้างได้เลย leader พูดภาษาไทยคำไหนได้บ้างครับ
했고 이제 태국 어. 네. 자, 리더분 이게 그 태국어 뭐 배 우신 거 있으신가요?
อืม
아, 배 운 태국어가 몇
네.
네.
개 있긴 한데 지금 제일 생각나는 건
이거는 어,
랑나캅.
อุ้ย
รัก
아,어, 좋네.
รักนะครับได้อยู่
รักนะครับ 예, 좋습니 다.
เฮ้ยนี่สามคำพอดีเลยนะรักนะครับอ่า
딱 세, 세 글자 รักนะครับ 예.
รักนะครับเออสามคำพอดีขอสามคำครับภาษาไทยครับ
딱 세 글자 태 국 어.
세 글 자.
세 글자?
세 글자 태국어.
세 글자?
สามคำ
네 글자.
아, 미 씨.
아,
อ่าสี่สี่คำอ่าอ่าลองดู
아, 씨.
อร่อยมาก
อร่อยมาก
아, อร่อยมากโอเค
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
อ่า
อร่อยมากครับเอ
아 อร่อยมากครับ
อ ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากเออใช้ได้คำนี้ใช้ได้
아, 그러니까 망 고밥 맛 망고밥 맛있
นะครับ
맞 맞
습니 다.
아,
มักเน่มักเน่ลำดับที่หนึ่งขอขอภาษาไทยสามคำครับ
자, 막내 일 호 부탁드립니다.
어,
태국어.
어, 어떤 거- 어떤 걸
어, 아,
คำไหนดีทอนสอนเพื่อน
어, 어, 잠, 잠, 잠시만요.
เออเออ
거긴 거 거긴 거.
นึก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 อยู่น้องนึกอยู่โอ้เอ็นดูพี่หลงเอ็นดูน้องเขามากมักเน่ของ
과, 과부하 가 왔는데
뭐
ผม
과부하가 왔는데 어, 어,
하고 싶 은 거 있어?
그
하고 싶은 거 있 어?
하 고 싶은 거, 하 고 싶은 거,
어, 한국어로 해봐.
เออเออ
어, 항상 고마워요.
อ๋อ
어렵다.
ขอบคุณมากๆครับ
อ๋อ
ขอบคุณเสมอ
ขอบคุณ
ขอบคุณเสมอครับ
ขอบคุณซัมครับ
อ๋อ
อ่า
เอ็นดูพี่หลงช่วยแปลน้องเขาบอกว่าขอบคุณเสมอครับเอ
อ่
아,
อเหมือนแบบอ่าถ้าภาษาเกาหลีก็คือแบบคำสมิดะหรืออย่างนี้
า
감사합 니다.
ประมาณนี้ป่ะ
ใช่ครับใช่
ขอบคุณเสมอไม่เป็นไรมาบ่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
네, 태국 에 자주 태국에 자주 와주시고 예, 망고밥도 한번 쏘겠습니다.
เดี๋ยว แล้วเวลาไปต้องถามต้องบอกคำนี้ด้วยนะแม่ค้าน่ารักบอกน้องเขา
<laughs> 아, 그리고
แม่ค้าน่ารักจัง
แม่ค้าน่ารักจัง
น่ารัก
เออ
แม่ฮาน่ารัก
อุ้ยนี่ได้ข้าวเหนียวมะม่วงสองจานคุณจะได้ข้าวเหนียวมะม่วงสองจานฟรี
아, 이제, 이제 그 사장님한테 가서 แม่ค้าน่ารักจัง 그러면은 거기서 예, 원 플러스 원으로 망고밥을 주실 겁니다.
เอ
<laughs>
อ
예, 사장님 예뻐요. 약간 이런 느낌.
เออ
예.
เออ 사장님은
อย่าลืมเอาไปใช้นะสมมติเจอใครก็แล้วแต่อุ๊ยน่ารักจังแม่ค้าเขาจะเบิ้ลให้สองจานเลย
예. 네, 시장에 가시면은 แม่ค้าน่ารักจัง 하시면은 거기서 더블로 주실 겁니다.
น้องๆถูกใจน้องๆถูกใจเอาละเดี๋ยวเวลาเราใกล้หมดแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมไปติดตามนะครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของน้องๆได้พี่โดมบอกนิดนึงคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับไปจับจองกันได้เลยกับคอนเสิร์ตครั้งนี้กับ
แม่ค้าน่ารักจัง
Simple K Music Thailand เดี๋ยวให้น้องๆ The Wind ครับฝากผลงานรวมไปถึงฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้เลยครับ
아, 그리고 이제 어, 마지막으 로 MellowPop 시청자분들에게 홍보랑 마지막 인사 부탁드리겠습니
อืม เชิญครับ
อืม
다.
ได้เลยครับ
อ๋อไงก็รอบนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาประเทศไทยกับเพื่อนๆในนาม
อืม
THE WIND นะครับก็อ๋อก็ฝากผลงานเพลงที่ซิงเกิลล่าสุดเป็นอ๋อซิงเกิลอัลบั้มแรกของพวกผมครับก็ฝากเพลง
ครับ อืม
Title เพลงหลักเพลง
Iceland
We Go
We Go
Island เป็นเพลงหลักของรอบที่แล้วใช่
อ๋อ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 
ก็ฝากทั้งสองเพลงเลยครับแล้วก็เพลงที่เหลือด้วยครับใช่ก็งั้นก็
เออสองเพลงเลยอือหือ อือหืออือหือ
มอบความรักให้พวกผมเยอะๆนะครับ
นี่ มอบความรักให้กับ The Wind เยอะๆนะครับ รวมไปถึงสามารถขอเพลง We Go เข้ามาได้ทุกช่องทางและที่สำคัญเข้าไปส่อง
ครับ
You YouTube ของพวกคุณช่องทางของคุณช่องทางไหนได้บ้างครับ
อ้าว
เชิญครับ
ก็ YouTube ก็มี The Win
วงคุณ อืม
The Win Official ครับ
The Wind Official
ใช่ครับแล้วก็
อ่าฮะ
음.
Instagram The Win Official เหมือนกันแล้วก็ Twitter
อ่า อ่า
แล้วก็
더브쇼.
ใช่
Twitter
Twitter ก็มีเป็นน่าจะชื่อ The Win หมดหมดเลยครับใช่
The Wind หมดเลย เป็น The Wind Official เข้าไปดูกันได้
ใช่ ใช่ครับมี
นะครับ โอ้ ตอนนี้เม้นต์ในไลฟ์ของเราก็ส่งกันเข้ามาให้กำลังใจพวกคุณมากมายนะครับ
ใช่
ฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกับน้องๆได้นะครับ เดี๋ยวให้ด้านหลังพูดนิดนึงหน่อยดีกว่า ฝากถึงแฟนๆเชิญชวนแฟนๆไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยครับเชิญครับ
어, 뒤 분들 도 예, 팬들한테 인사 그리고 그 내 일 하는 공연 소개랑 약간 좀 초대 부탁드리겠습니다.
อืม เชิญได้เลยครับ เชิญแฟนๆได้เลยครับ
안녕하세요. 어, สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีด้วยครับผม
아, 더윈드입니다. 이제 또 태국에서 처음으로 공연을 하게 됐는데요. 굉장히 또 긴장도 되고 설레지만 또 이렇게 많이 응원해 주셔가지고 저희도 더 힘을 내가지고 잘 해보도록 하겠습니다. 내 일
อืม
음.
많이 보러 와주세요.
ก็คือพรุ่งนี้มาดูกันเยอะๆนะครับ ก็คือตอนเนี้ยพวกเขาเนี่ยเราก็เก่งและตื่นเต้นมากๆเลยไม่ยังไงก็เดี๋ยวมาโชว์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเขาแล้วก็มาสนุกด้วยกันครับผม
ครับ อืม อืม เอาละครับ พวกเราชาวไทยเอง แฟนๆชาวไทยเอง พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับ The Wind ด้วยครับ วันนี้ขอบคุณ The Wind มากๆเลยนะคร
태국 팬분들 응 원 할 준비가 됐고 여러분 감사합니다.
ับ
오늘 감사합 니 다.
เอาละครับขอบคุณด้วยครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกับน้องๆได้ที่ Simple K Music Thailand ครับ วันนี้พวกเราไลฟ์จบแล้วลาไปแล้ว สวัสดีครับ
K-pop Station.